ครับ สวัสดีนะครับนักเรียนอ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนนะครับ วิชาหนึ่งนะครับที่สามารถ นะ ทำเหล็กก้อนนี้นะครับ ให้แปรสภาพนะครับ เป็นวัสดุต่างๆได้นะครับ เวลาเราจะเคยเห็นการแกะสลักไหม
ครับ
อ่าแกะแกะสลักแตงกวาใช่ไหมเราใช้อะไรในการ แกะสลัก
มีด มีด
มีดใช่ไหม แต่ทีเนี้ยถ้าชิ้นงานของเราเป็นเหล็ก เราจะใช้มีด มาแกะเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม ในงานช่างกลมันก็จะมีมีดชนิดหนึ่งเหมือนกันนะที่สามารถ ตัดเฉือนชิ้นงานขึ้นรูปชิ้นงานเพื่ออะไร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับ เช่นการซ่อมเครื่องจักรกลหรือผลิตเป็นค้อนนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่า หรือแม้กระทั่งผลิตเป็นนาฬิกาโรเล็กใช่ไหมเหล็กก้อนแค่นี้สามารถผลิตนาฬิกานะครับ ข้อมือขายเป็นล้านก็คือเพิ่มมูลค่าได้ ทีเนี้ย วิธีการขึ้นรูปนะครับ เหล็กเนี่ยก็จะมีหลายวิธีนะครับ เช่นวิธีการกลึงชิ้นงานใช่ไหม ก็คือจะกลึงก็จะเน้นชิ้นงานที่เป็นลักษณะกลมๆนะครับ เป็นเพลานะครับอย่างนี้นะครับ หรือจะกัดชิ้นงานนะครับ งานที่เป็นสี่เหลี่ยมก็จะใช้เครื่องกัดนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องใสนะเครื่องใสนะครับ นะครับ หรือแม้กระทั่งเจียระไนนะเรา เวลาเรา อยากให้งานผิวงานเรียบนะครับ หรืออยากตัดส่วนชิ้นใดชิ้นหนึ่งก็จะใช้การเจียระไนนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ ใช้เลื่อยในการ ตัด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 นะการนี้ก็เรียกเป็นเลื่อยเอ่อ เลื่อยเครื่องนะครับเลื่อยเครื่องนะครับ เราก็จะตัดชิ้นงานได้นะครับ เราไม่ต้องเปลืองแรงนะครับ คนนะครับเราเนี่ยจะมีหน้าที่แค่ควบคุมเครื่องนะครับ มีอะไรมีเครื่องกลึงเครื่องตัด สายเจียระไนนะแล้วก็จะมีการตะไบนะเราก็เคยเรียนตะไบมาแล้วนะลบคมบ้างนะปรับพื้นผิวนะครับ สุดท้ายเลยถ้าเกิดเราอยากให้เหล็กเนี่ยมีรูอยู่ตรงกลางเราก็เป็นเครื่องเจาะใช่ไหม นะครับ มาครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียกเครื่องแรกก่อนก็คือเครื่องกลึงนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาแนะนำเครื่องกลึงก่อนนะครับอ่ะนักเรียนลุกมาเลยครับ อ่าตามมาครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ อันนี้หน้าตานะครับก็จะเป็น ไม่ใช่เองเองหลบนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องกลึงนะ terrace นะครับ เครื่องกลึง terrace ก็คือเครื่องกลึงเพลานอนนะครับ ยันศูนย์ครับ ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องกลึงนะ จะมี นะครับอันแรกเลยก็คือยันศูนย์ไทแทนนะครับ นะอันนี้โครงเครื่องนะครับโครงเครื่องก็คือโครงใหญ่ๆเลยนะนี่โครงเครื่องนะครับ มีหัว spindle หัวตัวเนี้ยมีหน้าที่ หมุนนะจับชิ้นงานแล้วก็หมุนนะครับ ตัวนี้เป็นอะไร นะ ชุดเลื่อนนะนะชุดเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นป้อมมีดนะครับ นะฮะแล้วมาดูใกล้ๆครับตากล้องมาเลยนี่ตัวนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นชุดนะควบคุมเครื่องนะครับ ควบคุมเครื่องก็คือปรับความเร็วนะครับ ตอนนี้จะเป็นการปรับ ความเร็วนะครับ ถ้าเป็นสีนะเหลืองนะเราก็ดูตารางนะครับ เราจะเอาความเร็วเท่าไหร่มันจะมีบอก สีเหลืองรอบช้านะครับ สีน้ำเงินรอบเร็วนะครับ เราจะโยกตามสัญลักษณ์นะครับ แต่ละเครื่องเนี่ย จะมี วิธีการปรับตั้งค่าแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่รุ่นและยี่ห้อนะครับ แล้วก็ สมมติว่าเราอยากได้ รอบ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับ เราจะจับ B ไปทางขวานะ แล้วก็ A ไปทางเอ้ย B ทางซ้าย A ทางขวานะครับ อันนี้เราก็จะได้รอบ เท่าไหร่ ยี่สิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับ แล้วแต่เราจะปรับ ถ้าสีเหลืองก็จะเป็น ยี่สิบห้า ครับ สีฟ้าก็เป็น ห้าสิบ นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม safety นะครับ ปุ่มนี้มีไว้เพื่อ ป้องกัน ป้องกันเครื่องติดนะ หรือเกิดเหตุฉุกเฉิน เราก็กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อ ตัดกระแสไฟนะ พอเราจะเดินเครื่องใช้งานเราก็หมุนนะครับ หมุนให้มันคลายนะครับ แล้วมันก็ถอนนะครับ เพื่อเวลาเครื่องเกิดการช็อตหรือกระตุกหรือ อุบัติเหตุต่างๆ เรากดปุ่มนี้ปุ๊บเครื่องจะหยุดทันทีนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้จะเป็น นะ ตัวตั้งค่ากลึงเกลียวนะกลึงเกลียวนะครับ จะมีทั้งเกลียวอังกฤษและเกลียวเมตริกนะครับ เราก็ดูระยะ pitch นะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ตามอักษรนะครับ ที่เราอ่านค่าได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวซ้ายนะ เกลียวซ้ายหรือเกลียวขวาครับ เป็นเกลียวซ้ายหรือเกลียวขวา นะ ต่อมาครับระบบ safety อย่างหนึ่งก็คือเบรกนะ อันนี้เบรก เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยนะครับ เครื่องเนี่ย ก็จะหยุดทำงานแล้วก็หัวเนี่ยจะหยุด หยุดนิ่งเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดเครื่องนะ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ เบื้องต้นเลยเราจะเปิดที่สวิตช์ control นะที่ตู้ control ก่อนนะครับ ก็จะมีคัทเอาท์อยู่เราก็กดขึ้นนะครับ หนึ่งจุดนะครับสอง นะครับ นะคันโยกตรงนี้นะครับ ถ้าเราปลด safety แล้วเนี่ยคันโยกตัวนี้ก็จะเปิดใช้งานเครื่องได้เหมือนกันนะ แต่ มันก็จะเหมือนกับรถนะครับ ที่เราต้องเข้าเกียร์ให้มันเข้าก่อนถ้าเกียร์เนี่ย หลุดเนี่ย มันก็หัวหัวตัวนี้จะไม่หมุนนะครับ ลองมาลองดูนะ ครับ อ่า อันนี้ก็คือเปิดครับหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเกิดเรางัดขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ หยุดนะครับ เราเกิดเหตุฉุกเฉินเราหยุดนะครับ นะงานมันก็จะหยุดนิ่งเลยครับ หรือไม่ก็คือกดตัวนี้ครับ ก็คือ safety ก็คือ เวลาเราจับชิ้นงานนะเวลาเราจับชิ้นงานเครื่องเนี่ย ตัวเราอาจจะไปโดน คันโยกอะไรเงี้ยเราก็กดปุ๊บเพื่อความปลอดภัยงั้นเราจะโดนปั่นนะ นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราใช้กันนะครับ ในการ นะครับ ในการหมุนนะจับเพื่อจับชิ้นงานเนี้ยตัวนี้เรียกว่า key chuck นะครับ key chuck นะครับก็คือ ก็คือ key block เนี่ยแหละครับประแจเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะจับชิ้นงานให้ดูก่อนนะจับชิ้นงานนะครับเราก็เอาชิ้นงานเนี่ย นะครับหมุนเข้าไป นะ หมุนเข้าไปเลยครับ นะเข้าพอเข้าแป๊บเราก็หมุนในทิศทางที่ อ่าตามเข็มนะครับ เพื่อจับล็อกชิ้นงานครับ เอาแค่แน่นนะครับ โอเคนะครับ ที่สองเรียกว่ามีดนะครับ มีดกลึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ key block นะครับ key block ในการ ในการจับนะครับ เดี๋ยวเราผมจะถอดให้ดูกันนะ นะครับ key block นะอันนี้คือมีด แต่ที่บอกก็คือการปอกผลไม้เราจะใช้มีดแกะสลักใช่ไหมแต่เราปอกเหล็กเนี่ยเราจะใช้มีด มีดกลึงนะครับ มีดกลึงปอก จับนะครับให้ โพสออกมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกด้วย สกรูตัวนี้นะครับ แล้วก็ key block จับนะครับ นะครับ สองนะพอเราจับได้แล้วนะครับ เราก็จะตั้งค่าความเร็วรอบ นะครับโดยความเร็วรอบเนี่ยเราจะมีสูตรคำนวณนะก็คือ v เท่ากับ พาย ดี เอ็น ส่วนพันนะครับ หรือ เรากะเอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราใช้จนชินแล้วเนี่ย เราก็จะประมาณ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าตัวนี้เป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ ตั้งไปแล้วเราก็หมุนในนี้ให้มันเข้าล็อกนะ สามร้อยหกสิบปุ๊บเราก็เปิด อ่าเรา safety ไว้มันเลยไม่เปิดนะครับเราก็เปิดเครื่องนะครับ อ่า ครับ ทีนี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลย เวลาเราตัดเฉือนชิ้นงานไปแล้วเนี่ย นะครับ เราก็ต้องมีการวัดค่านะครับ ถ้างานอื่นอาจจะใช้ความละเอียดไม่มากก็ใช้ตลับเมตร หรือเวอร์เนียนะครับ เอ้ยตลับเมตร หรือไม้บรรทัด แต่ของเราจะเป็นอันนี้เรียกว่า เวอร์เนียคาลิปเปอร์นะครับ ซึ่งเราจะวัดโดยการ คีบชิ้นงานนะครับนะครับคีบชิ้นงานแล้วเราก็ ออกค่ามาวัด อันนี้เราสอนไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น vernier caliper นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ นักเรียนเนี่ย นะทดลองตั้งค่าต่างๆ เปิดปิดเครื่องนะครับ นะแล้วก็ จะเข้าสู่บทเรียนต่อไปนะเดี๋ยวเราลอง ตั้งค่าก่อนนะ ต่างๆนะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะถามนะให้เราตั้งค่าความเร็วรอบเนี่ยที่ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเราทำยังไงตะกี้ เราก็ดูที่ อ่า ตั้ง
ไปละเรียน
อ่า
ไปละ
ร้อยสามสิบใช่ไหมแล้วเราก็เปิดเครื่องดูดูได้ไหม อ่านี่ร้อยสามสิบใช่ไหม ลอง เปลี่ยนเป็น อ่า ห้าร้อยหกสิบนะครับลองดูห้าร้อยหกสิบ
นี่ไหนวะ
ครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับตัวไหน ตัวปุ่ม safety ครับอันนี้
นี่
อ่า safety ใช่ไหมเราก็กด ไหนลองปิดสวิตช์ทั้งหมดเลยเครื่องไม่ให้มันทำงานเลยครับกดตรงไหนบ้างปิดตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ครับหนึ่งตัว
อ่า
ตรงนี้ครับหนึ่งตัว
สองตัวนี้คือคือการปิดสวิตช์ทุกอย่างนะครับ สามนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหมุนนะ หมุนมีดเนี่ยนะครับหมุน การใช้งานเครื่องก็คือหมุนซ้ายขวานะครับ นี่ดันสูตรในแท่นนะครับ วิธีการกินนะครับขั้นตอนต่อไปเรารู้จักเครื่องแล้วเนี่ยเราจะรู้ จะมาดูวิธีการ ตัดเฉือนชิ้นงานกันเดี๋ยวกล้องมาตรงนี้เลยข้างหน้าเอาแล้วเอียงข้างๆครับ เมื่อเรารู้วิธีการตั้งเครื่องนะครับแล้วก็ ตั้งค่าต่างๆแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการ ตัดเฉือนชิ้นงานครับ วิธีการตัดเฉือนชิ้นงานเราก็จัดงานเนี่ยให้มีความ ปลอดภัยก่อนนะครับก็คือ ถ้ามันยาวไปเราจับให้มันสั้นนะครับ อ่า ตับแรกเลยเราจะใช้มีดกลึงปอกนะครับกลึง เดี๋ยวเราลองกลึงกันนะครับ
ไงไปไงครับ
เอานะเปิดเครื่องเปิดสวิตช์นะครับ อันนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าชุดแท่นเลื่อนนะครับสามารถเลื่อนไปข้างหน้า ข้างหลังนะครับในแกนนะในแกน x y z นะครับแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาได้นะ เวลาเราเลื่อนนะครับจะกินงานเราก็จะกิน ปอกเหมือนปอกผลไม้เราก็ปอกที่ผิวนะครับ เข้าไปนะเรากลึงเข้าไปให้มันกล้าแล้วเราก็ปอกออกมานะครับ มาดูกันนะว่าปอกยังไง เราเปิด safety ก่อนนะครับปึ๊บนะ เช็คความเร็วรอบนะครับแล้วก็เราก็กด คันโยกนะครับในการเปิดสวิตช์ลงนะปึ๊บ นะครับแล้วเราก็เดินมีดนะ ไปกินชิ้นงานนะครับ นะพอกินก่อนนะ นะครับพอมากินปุ๊บเราก็ เดินนะครับกินเลยนะ นะครับ ถ้าเราจะลดขนาดชิ้นงานเราจะกินเยอะถ้าเราไม่ลดเอาผิวไปใช้แล้วเราก็กินละเอียดละเอียดนะครับเราก็หมุนนะครับ วงล้อตรงนี้นะครับไปทางซ้ายนะครับ การปอกชิ้นงาน นะครับ กินได้นะครับจะสังเกตว่าผิวนะครับที่เป็นสนิมเนี่ยจะโดน ตัดเฉือนออกนะครับ เวลาเราตัดเฉือนงานเนี่ยมันจะเกิดความร้อนนะครับเราก็จะระบายด้วยอันนี้เขาเรียกว่าน้ำหล่อเย็นนะครับเราก็จะหยอดนะเพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ป้องกันให้มีดเนี่ยใช้งานได้นานนะครับไม่สึกหรอนะครับ ปอกไปหนึ่งรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราสาธิตแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเวลาเรากินรอบสองเราถอนมีดออกมาก่อนนะแล้วเราก็ เดินใหม่นะครับ กินใหม่นะครับกินอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวให้นักเรียนลอง ตัดเฉือนชิ้นงานดูนะครับเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเองนะอ่า นะครับ อ่าลองดูครับใจเย็นๆนะครับ อืม นะครับช้าๆครับรีบดีมากครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงมีดออกนะครับแล้วก็หมุนหมุนมาจนเพื่อนอ่าถูกต้องอ่าลองอีกคนครับให้เพื่อนอีกคนลองทำดูครับ อืม เอา stop ไปก่อน
Stop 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 stop.
stop อย่างเดียวนะอย่าอย่าเพิ่งหยุดนะ นะครับ จะเห็นว่า นักเรียนเนี่ยปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ตามเป้านะครับ ก็คือผิวนี่สวยงามนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเรากลึงงานนะครับ สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือความปลอดภัย เรามีความปลอดภัยจากอ่า safety จากเครื่องแล้วนะครับ มีทั้งปุ่ม safety ทั้งเบรกแล้วก็เบรกเกอร์นะครับ แต่จากตัวเรานะครับที่เศษเนี่ยนะครับกระเด็นเข้าตาเนี่ย เราก็ต้องมีการวิธีการป้องกันนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือ จะมีแว่นนะครับ ที่เราต้องใส่นะครับสองนะครับ เครื่องประดับนะครับ ก็ต้องถอดนะ เช่น นาฬิกา สายรัดข้อมือต่างๆ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ หัวจับเนี่ยมันหมุนตลอดเวลา เรามีโอกาสที่ นาฬิกาสายสิญจน์นะครับ ต่างๆเนี่ยไปพันกับหัวแล้วเราก็จะถูกปั่น อันนี้มีการเกิดขึ้นจริงนะครับ ตายกันมาเยอะแล้วนะครับ หรือ มีดกลึงนะครับ เป็นที่เป็นเหล็กเนี่ยที่แข็งและเปราะเนี่ยสามารถกระเด็นนะครับ เข้าตาเราได้ เราเลยต้องมีแว่น safety นะครับ ที่ได้ผ่านมาตรฐานมอกนะครับ นะครับ เราก็ลองใส่แล้วก็ กลึงได้นะครับ สองนะครับ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือขั้นตอนการเก็บเครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยนะครับ ช่วยกันนะครับ เก็บเครื่องนะครับ ตามอาจารย์ครับ จะสังเกตตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับจะมีช่องนะครับ ไว้เก็บเครื่องมือก็คือทุกเครื่องเนี่ยจะมีช่องเก็บเครื่องมือแตกต่างกันไปแล้วก็ อันดับแรกเลยเราเอาอุปกรณ์ของเรานะครับ ถอดก่อนนะครับ ถอดชิ้นงานถอดมีดกลึงนะครับ เพื่อ เตรียมพร้อมสำหรับ นะเคลียร์พื้นที่นะเดี๋ยวเรา อันดับแรกเลยผมจะถอดชิ้นงานก่อนเนาะนะครับ ชิ้นงานเนี่ยพอเรากลึงมาจะมีความร้อนเราก็สังเกตให้ดีนะครับว่ามันมันร้อนหรือเปล่านะครับ ถ้าร้อนนี่ ก็ใช้ผ้าจับนะครับ ครับให้เราสัมผัสดูครับ อันนี้เราเก็บชิ้นงานนะเอาชิ้นงานไปเก็บนะ คีย์ชักนะครับ เราก็ใส่เข้าไปใน รูนะครับ อันนี้ไม่ใช้แล้วใช่ไหม โอเคนะครับ สองอุปกรณ์นะครับ ถ้าเรายืมครูอาจารย์มานะครับ เนี่ยเราก็เอาไปคืน ก่อนคืนก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะครับ ใช่ไหมเราก็ นะครับเก็บกองไว้ก่อนนะครับ อันนี้คีย์ key box นะครับ เราก็ไปไว้นะครับ อันนี้จะเป็นยันศูนย์ไทแทนนะครับเราจะเลื่อนยันศูนย์ไทแทนเนี่ยไว้ตรงสุดท้ายเลยนะช่องสุดท้ายเลย เราเลื่อนนะครับเลื่อนก็คือมีวิธีการโยกก็คือตรงนี้นะกดล็อกมันแล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราจะหมุนนะครับ ไปทางซ้ายเหมือนกันนะเอ้ยทางขวานะครับ นะ พอเราหมุนไปเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเปิดโล่งนะครับ เปิดโล่งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะ นะครับ ได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับเราก็ทำความสะอาดจากข้างบนนะ ข้างบนลงข้างล่างนะครับโดยการใช้แปรงเนี่ยปัดนะครับส่วนหัว spindle ก่อนนะครับส่วนบนนะครับ อันนี้เครื่องมือเราก็เก็บไปนะ ทำความสะอาดจากข้างบนก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เราก็ลงมาต่ำมามาต่ำมาเรื่อยๆนะครับ นะแล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้ที่รองมีดเราก็เก็บไปคืนอาจารย์นะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับส่วนบนก็คือตรงนี้นะแล้วก็ไล่ลงมานะครับ เก็บทุกอนูนะครับ อันนี้คือวิธีการ ทำสะอาดแล้วก็คือเป็นการซ่อมบำรุงรักษามันด้วยในตัวนะครับ ถ้าการซ่อมบำรุงรักษาเนี่ยเราก็ต้องหยอด น้ำหล่อเย็นนะให้น้ำมันหล่อน้ำมันนะครับเพื่อหล่อลื่นนะในส่วนที่หมุนนะครับ ต่างๆ แต่ก่อนหน้านั้นนะเวลาเราทำความสะอาดพวกนี้เราควรที่จะเป็นไง ปิดเครื่องก่อนนะปิด safety ก่อนนะครับแล้วก็ปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ นะครับ ปิดสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราลงมือทำความสะอาดกันนะสองคนแล้วก็ เคลียร์พื้นที่นะครับอลองดู ครับ หายไปสักพักเดี๋ยวเรา ตัดก่อนก็ได้ ครับอันนี้ก็เป็นที่การขั้นตอนอันนี้เก็บคร่าวๆนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็คือเดี๋ยวเอากระบะข้างล่างเนี่ย ไปทิ้งนะครับ แล้วเก็บนะครับเสร็จแล้วเมื่อเราเก็บความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ทำความสะอาด มือตัวเองนะครับโดยการใช้ซันไลต์หรือแฟบนะครับในการล้างมืออันนี้เพื่อสุขลักษณะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการกวาดพื้นนะครับเช็คอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวนักเรียนเข้าประจำตำแหน่ง ตรงนี้กันครับเดี๋ยวเราจะ ครับสรุปนะครับว่าวันนี้เราเรียนวิธีเบื้องต้นครับหนึ่งก็คือ อ่าการ ประกอบชิ้นงานโดยเครื่องกลึงนะขึ้นรูปชิ้นงานโดยเครื่องกลึงนะครับ เราจะรู้จักนะครับอุปกรณ์ต่างๆในเครื่องกลึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับยันศูนย์ไทแทนหัว spindle นะหัวจับนะครับ คีย์ชัก key block เครื่องมือต่างๆที่เราใช้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ safety ต่างๆที่มีในเครื่องนะครับว่าจะเป็นเบรกนะ เป็นปุ่ม safety หรือจะเป็นคัตเอาท์นะครับสองนะครับเรารู้นะครับวิธีการ กลึงปอกนะครับโดย การกลึงปอกเนี่ยกลึงยังไงนะครับหมุนยังไงนะครับ แล้วก็กลึงไปเพื่ออะไรนะก็เพื่อขึ้นรูปชิ้นงานทำชิ้นงานเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงตามรูปทรงที่เราต้องการครับ สองนะครับรู้วิธีการป้องกันอันตรายนะครับ นะครับโดยการ ปลดนะครับอุปกรณ์ต่างๆใส่แว่น safety นะครับ อันนี้คือป้องกันตัวเราด้วยแล้วก็ ป้องกันเราชีวิตจากอันตรายต่างๆนะครับสาม เรารู้วิธีการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลนะครับ ต่างๆนะครับก็คือเราเก็บเครื่องทำความสะอาดแล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวนะ สุดท้ายนี้เราก็ จบวันนี้จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดนะครับโดย Google Form นะครับเดี๋ยว ส่งเข้าไปในโทรศัพท์นะยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยที่ส่งไว้นะครับ ทำแบบฝึกหัดใน Google Form ที่ส่งไปนะครับแล้วก็ ส่งมาใน Classroom ของอาจารย์นะครับแล้วเราจะสรุปผลกันในเรื่องนี้นะครับ โอเควันนี้ นะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ขอบคุณมากนะครับครับปล่อยเลยครับ
เรียนหมดความรบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ